สวัสดีค่ะทุกคนพบกับก้อยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก้อยก็อยู่ที่ร้าน Hoitodchawlaechiangmai ค่ะ และร้านนี้นะคะก็อยู่คู่กับชาวเชียงใหม่มาได้ สี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ แต่เดิมนะคะอยู่ที่ตลาดอนุสารนะคะ ตอนนี้ก็ได้ย้ายมาอยู่ที่หน้าหมู่บ้านเชียงใหม่แลนด์นะคะ ย้ายได้มาประมาณ สิบ กว่าปีแล้วนะคะ และก้อยเองนะคะในฐานะเจ้าของร้านรุ่นที่สองนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำนะคะ ให้ทุกๆคนเนี่ยรู้จักร้านกันยิ่งขึ้นนะคะ ว่าร้านเราเนี่ยไม่ได้อร่อยแค่หอยทอดนะคะ มีทั้งคาวหวานอาหารมากมายให้เลือกเลยค่ะ วันนี้นะคะก้อยก็เลยมาในโจทย์ที่ว่าถ้ามีเงิน หนึ่งร้อย บาทเนี่ยสามารถกินอะไรในร้านหอยทอดชาวเลกันได้บ้างค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ หอยแมลงภู่ทอดกรอบคู่กับขนมหวานรวมมิตร นี่นะคะก็เป็นเมนูเขาเรียกว่า original เลยนะคะ หอยแมลงภู่ทอดกับกรอบค่ะ คู่กับขนมหวานรวมมิตรนะคะ ขนมหวานรวมมิตรของร้านเรานะคะ จะใช้กะทิอบควันเทียนหอมหอม หอมจริงๆด้วย <laughs> ตัวเลือกที่สองนะคะ มาเมนูเส้นกันดีกว่าค่ะ ผัดไทยกุ้งสดห่อไข่นะคะ ทานคู่กับเต้าถึงเย็นๆค่ะ ผัดไทยกุ้งสดของร้านเรานะคะ เป็นแบบสูตรห่อไข่นะคะ มีหัวปีให้ทานด้วยนะคะ แล้วก็ทานคู่กับ เต้าถึงน้ำลำไยค่ะ และตัวเลือกที่สามนะคะ เป็นเมนูนางรมทอดกันบ้างนะคะ เมนูหอยนางรมนี้นะคะ เราสามารถทำได้ทั้งนิ่มๆแบบออดส่วน หรือจะกรอบๆแบบนางรมทอดกรอบก็ได้นะคะ ทานคู่กับเก๊กฮวยหวานๆเย็นๆชื่นใจค่ะสำหรับเมนูหอยนางรมนะคะ เราสามารถเลือกแบบนิ่มนะคะ เรียกว่าออดสวนนะคะ หรือเลือกแบบกรอบนะคะ เรียกว่าหอยนางรมทอดกรอบได้นะคะ และเรานะคะก็สามารถกินคู่กับน้ำเก๊กฮวยชื่นใจได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครนะคะอยากทานเป็นเมนูข้าวนะคะ เลือกตัวเลือกที่สี่ค่ะ เป็นข้าวขาหมูอร่อยมากนะคะ ทานคู่กับใบบัวบกแก้กระหายน้ำนะคะ แถมยังตบท้ายด้วยทับทิมกรอบอีกด้วยค่ะ และเซตนี้นะคะก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบทั้งคาวหวานแล้วก็น้ำค่ะ แต่ถ้าใครนะคะเบื่อเส้นเบื่อข้าว เราก็ยังมีตัวเลือกที่ห้าค่ะ นั่นก็คือกระเพาะปลาร้อนๆนะคะ คู่กับหัวผักกาดค่ะ ขอกระซิบบอกว่าสองเมนูนี้นะคะ หมดเร็วมากค่ะ ถ้าใครมาดึกนะคะ อดกินไม่รู้ด้วย และนี่นะคะก็เป็นหัวผักกาดทำจากหัวไชเท้าสดๆนะคะ แล้วก็กระเพาะปลานะคะ ให้ดูเป็นกระเพาะปลาแท้ๆเลยนะคะ เห็นไหมคะว่ามีเงิน หนึ่งร้อย บาทเนี่ยก็สามารถจับคู่อาหารหลากหลายได้ทั้งคาวและหวานในร้านเดียวเลยนะคะ วันนี้นะคะก้อยก็มีกิจกรรมสนุกๆนะคะ มาให้ทุกคนร่วมเล่นกันค่ะ กติกาง่ายๆนะคะ ข้อที่หนึ่ง กดไลค์ Page Hoitodchawlaechiangmai ข้อที่สอง กดไลค์และแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วตั้งโพสต์เป็นสาธารณะพิมพ์แฮชแท็ก Hoitodchawlaechiangmai และใครนะคะที่มียอดไลค์สูงสุด สาม ท่านแรกนะคะ รับไปเลยนะคะ gift voucher นะคะ มูลค่า หนึ่งร้อย บาทจำนวน สอง ใบนะคะ หมดเขตร่วมสนุก ตึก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  เนื่องจากว่าไม่รู้นะคะว่าคลิปนี้จะอัดเสร็จเมื่อไหร่และจะตัดต่อเสร็จเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวยังไงติดตามตรงนี้ได้เลยเนาะข้างล่างนี้เลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่อดใจรอไม่ไหวนะคะ ถือแบงค์ร้อยมานะคะ แล้วก็สตาร์ทรถเลยค่ะ มาที่ร้านหอยทอดชาวเลนะคะ เปิดทุกวันนะคะ บ่ายสามจนถึงห้าทุ่มนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยก้อยขอตัวไปกินหอยนางรมทอดกรอบๆคู่กับเก๊กฮวยดีกว่าค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย